สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพร บุญเผยค่ะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเป็นการทบทวนและเฉลยแบบฝึกหัดนะคะเนื่องจากว่านักเรียนได้เรียนเนื้อหาตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึง บทสุดท้ายนะคะของเทอมนี้แล้วนะคะเนื้อหาทั้งหมด นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น วิดีโอนี้จึงเป็นวิดีโอทบทวนนะคะและก็เฉลยแบบฝึกหัดนะคะตั้งแต่ บทที่หนึ่งเริ่มจากเราเรียนตั้งแต่เปิดเทอมนะคะ ไปจนถึงเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนกันนะคะคุณครูจะเฉลยไปทีละเรื่องนะคะ ทบทวนและเฉลยบทเรียนวันนี้นะคะจะเป็นบทที่หนึ่งนะคะเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะเป็นเรื่องแรกที่เราเรียนตอนเปิดเทอมไปใช่ไหมคะเรามาทบทวนกันค่ะวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดกี่วิธีคะเรียนไปแล้วนักเรียนยังจำได้ไหมมีทั้งหมดห้า ขั้นตอนนะคะก็คือมีได้แก่อะไรบ้างคะก็มี ระบุปัญหาตั้งสมมติฐาน รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปผลนั่นเองค่ะกระบวนการห้าขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการสืบเสาะหรือค้นคว้าหาความรู้นะคะทางวิทยาศาสตร์เมื่อเกิดความสงสัยนะคะอันนี้จะเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ เขาใช้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะแบบฝึกหัดนะคะเรื่องแรกที่คุณครูจะเฉลยไปดูที่สไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งมาดูนะคะมาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะว่าที่นักเรียนทำไปถูกหรือเปล่านะคะถ้าไม่ถูกก็มาแก้แล้วก็มาศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ ไปดูกันค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะแบบฝึกหัดเรื่องแรกที่เราเรียนกันไปนะคะก็จะเป็น นะคะการอ่านสถานการณ์ที่กำหนดแล้วระบุขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นะคะระบุในสิ่งที่เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงในภาพนะคะเขาสนทนากันค่ะ ภาพมีทั้งหมดห้าภาพเราไปดูกันนะคะว่าภาพไหนเป็นการตั้งคำถาม ขั้นตอนแรกของกระบวนของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือ ตั้งคำถามไปดูกันค่ะรูปภาพไหนเป็นการตั้งคำถามไปดูรูปแรกเลยเขาบอกดอกไม้ อ่ะดอกไม้เหมือนที่อยู่ในแจกันเลยเพราะฉะนั้นดอกไม้มีสีขาวในแจกันคือดอกมะลิซ้อนอ่ะอยู่ดีๆพูดอย่างนี้มาเป็นการตั้งคำถามได้ไหมรูปแรกก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะต่อไปรูปที่สองดอกมะลิมีทั้งหมดสิบสายพันธุ์ น่าจะเป็นสายพันธุ์มะลิซ้อนเพราะมีกลีบดอกอ่ะอันนี้เขาพูดกันถึงเรื่องอื่นแล้ว ยังไม่ได้ทำให้เกิดการสงสัยหรืออยากรู้เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่น่าใช่ กระบวนการตั้งคำถามขั้นที่หนึ่งของเรานะคะไปดูภาพที่สามเขาบอกว่า ดอกไม้สีขาวนี่คือดอกอะไร เด็กผู้หญิงบอกมีกลิ่นหอมจัง อ่ะ อันนี้คือเขาสงสัยใช่ไหมคะ เขาไปเจอดอกไม้ที่ใส่ในแจกัน เขาอยากรู้ว่าดอกไม้นี่คือดอกอะไร มีกลิ่นหอม เพราะฉะนั้นอันนี้ใช่ไหม เป็นการตั้งคำถามใช่ไหมคะ เป็นการสงสัย เป็นการอยากรู้ เพราะฉะนั้นรูปที่สามนะคะ ก็จึงเป็นขั้นตอนที่หนึ่งการตั้งคำถามหรือเป็น วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนแรกก็คือการระบุปัญหาหรือการตั้งคำถามนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การตั้งสมมติฐานจะเป็นรูปไหนไปดูกันค่ะ รูปที่สี่เขาบอกว่าดอกไม้นี้น่าจะเป็นดอกมะลิจริงด้วยเห็นไหมคะเขามีการคาดคะเนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่สองหรือตั้งสมมติฐานนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมไปในภาพที่สี่นะคะ ต่อไป รูปสุดท้ายรูปที่ห้าเขาบอกว่า ดอกมะลิในแจกันเป็นสายพันธุ์อะไรนั่นสิเราไปหาข้อมูลกัน อันนี้เขาจะเป็นเริ่มเข้าสู่การรวบรวมข้อมูลและเริ่มอยากรู้และ ว่าดอกมะลิที่เขาเห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหน ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร ก็เกิดการรวบรวมข้อมูลนะคะ อ่าย้อนกลับไปดูภาพแรกกับภาพที่สองค่ะ ในเฉลยนะคะขั้นที่สี่นะคะ เป็นภาพที่สองเขาบอกว่าเขาไปวิเคราะห์ข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ ได้ข้อมูลไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ดอกมะลิมีทั้งหมดสิบสายพันธุ์ น่าจะเป็นสายพันธุ์มะลิซ้อน เพราะจากที่เขาดูนะคะ ดูศึกษาดูจากที่เขาเห็นด้วยตาเปล่า เขาบอกว่า มีกลีบดอกจำนวนมากซ้อนกันหลายชั้นและมีกลิ่นหอม เพราะฉะนั้นเขาจึงวิเคราะห์ว่าในสิบสายพันธุ์นี้ อันนี้น่าจะเป็นมะลิซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่สี่ก็เป็นของรูปที่สองนะคะ คือ เป็นขั้นวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูรูปที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า อ่ะเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในแจกันเลย เขาศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นดอกไม้สีขาวในแจกันคือดอกมะลิซ้อน อันนี้ก็เป็นการสรุปผลจากการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้ว ก็สรุปได้ว่าอ๋อ ดอกไม้ที่อยู่ในแจกันนี้คือดอกมะลิซ้อนนะ มีลักษณะแบบนี้เลย มีกลิ่นหอม มีดอกที่ซ้อนๆกัน เพราะฉะนั้นก็สรุปได้แล้วใช่ไหมคะว่ารูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่บ้างนะคะ ก็ดังภาพที่คุณครูกีตาร์ขึ้นในสไลด์ให้เลยค่ะ ใครที่ทำไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เรามาศึกษาทำความเข้าใจกันใหม่ แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องค่ะ วันนี้เรื่องนี้คุณครูก็ขอจบการเฉลยและการสอนไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวในคาบหน้านะคะ เราจะไปเฉลยในแบบฝึกหัดนะคะ ของเรื่องที่สองที่เราเรียนไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน